ไปตรงตัวศิวรักษ์นะครับ
สาม
ตัวที่มิดฟิลด์คอยจะสอดแทรกขึ้นมาทำประตูได้เยอะด้วยนะครับฤดูกาลนี้สี่ลูกแล้วนะครับ ชื่ออาจจะไม่ big name แต่ผลงานดีนะครับมาลูกนี้
แต่เน่าเลย
มันตรงตัวทางศิวรักษ์พอดีครับ
ต้มยำครับต้มยำหมูครับ
ไม่ออกซ้ายออกขวาเลยครับ
ต้มยำขากี้
มีลูกนี้เสียวเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษนะครับทางฝั่งของลำพูน
นี่นะครับเครื่องเราเตรียมพร้อมแล้วครับ
คือไม่ได้รอช้านะครับมีโต้มีสวนมาตลอดครับ ขึ้นมาแล้วก็ได้จบ
เดี๋ยวต้องเอา
เรื่องนะครับทางฝั่งลำพูน
สมุนไพร เติมสมุนไพรก่อนนะครับ
นฤบดินทร์ครับ
อืม
สุภชัยยังขึ้นไม่ได้
เติมน้ำชาครับเหลืองๆเลยนะครับ
นี้อ้าวตัดด้านหลังผู้ตัดสิน
เดี๋ยวเชฟ รังสรรค์เมนูไม่อร่อยนะครับ
ให้ฟาวล์นะครับ
เออ
จังหวะของบวรครับไปอัดใส่ทางลูคัสกิสวิก
ทีมงานเอฟซีเรา
กระแทกใส่ด้านหลังนะครับแล้วก็
ตอนนี้เด็กเสิร์ฟเราก็นอนหลับอยู่นะครับยังไม่พร้อมทำงานนะครับตอนนี้ เด็กเสิร์ฟเรายังนอนอยู่นะครับ
โอ้โหเข่าลอยไปเลยครับ ดูค่อนข้างหนักนะครับเรื่องนี้
ต้มหางหมูครับพี่น้อง เออแม่นขาหมูขากี้
มีโอกาสจะโดนใบเหลืองด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้
คากิคากิ
ขากี้ครับขากี้ กำลังจัดการรังสรรค์เมนู
ใบเหลืองครับอืม
คากินะครับ
ดูจากภาพช้านะครับตั้งใจเข้ามาจริงๆนะครับ กดเข่าสูงขึ้นมาเลย
ข่าเราก็หลายวันแล้วนะครับ
ดูน้ำนะครับ
เปลี่ยนใบเหลืองที่ห้าในฤดูกาลนี้นะครับของบวรปาตา
กำลังขดเลยนะครับโอ้ยโอเคครับดู บรรยากาศยามแรงนะครับ
ก่อนหน้านี้ครับ แบบนี้ก็ดูจะไม่ได้ตั้งใจครับที่อินจิเนียร์เลส ล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ
บรรยากาศยามแรง ของเราก็จะประมาณนี้นะครับโอ้
ได้สมุนไพรเมื่อกี้ใส่ผัดหมู
ดู สวยเลยครับ
คุยกันหน่อยครับกับทางเนกิบ้า พยายามจะหาโอกาสในการเล่นเกมโต้กลับของลำพูนเนี่ยซึ่งสเปซเยอะขึ้นทางฝั่งเขานะครับ
เก็บเอาแล้วก็ของเอาเข้าไว้ตู้เย็นเลยอย่าปะไว้เดี๋ยวมันจะได้เก็บทีหลังหลายอย่าง
แต่บอลก็ยังไม่ไม่ถึงสักเท่าไหร่ครับเนกิบ้า
เอออันนี้เอา
เนเกบ้าเข้ามาช่วงเลขสองเนี่ยตัวรุกที่วันนี้ลงไปนั่งสำรองคือบองบอง
ละผักชีแบบ เสียดายมัน
เอาไปเบิดเลยต้นมะนาวเพื่อเจ้าของได้ซอยใส่อีก
ลวินนะครับครับนักเตะเมียนมานะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเป็นตัวจริงนะครับเล่นเกมรุกกับออสมันซีโรดแล้วก็ตามตัวนะครับ พอเนเกบ้ามาก็เลยถอดบองบองลวินนะครับวันนี้ไปสำรองไปก่อน แต่ถือว่าสปอร์ตผู้เล่นของลำพูนนี่เลขสองนี่ได้ลุ้นยาวๆนะครับ
ครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ
เอา หอมเลยละ
ยศสังวานด้วยนะครับ
บ้าก็จะเอาออกกอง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 
ที่ก็ มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้นะฮะเป็นตัวทีเด็ดได้นะครับ เกมล่าสุดก็ทำประตูได้นะครับในการเจอกับตลาดห้าต่อหนึ่งนะครับ
ก่อนเมนูของเรานะโอ้โหเครื่อง
เป็น
ล้าง
ครัวเรา
ชัยชนะที่
ล้างเสร็จแล้วเราก็
นับว่าสูงสุดเลยนะครับในเกมเดียวของ
ทอดหอย
อึ้ง
พวกเขาตั้งแต่ขึ้นไทยลีกมา
ฟรีคิกของบุรีรัมย์ครับ
นะครับเนื้อก็เริ่มหอมนะครับ
เปลี่ยนทางซ้ายครับ
แล้วข่าตะไคร้ตามลงเลยนะครับ
ธีราทรเปิดมาลูกนี้ติดสลาวุธอับจังหวะสองยังได้อยู่ครับ สุภชัย
ไคร้ตามลง
คืนมานฤบดินทร์หยอดมาตรงนี้ไม่ถึงครับจะให้กับทาง
เราต้องไปเอาสมุนไพรที่เราปลูกไว้นะครับ
อืมมีสมุนไพรด้วยเอาเอาสมุนไพรถ่ายไม่ได้นะครับสมุนไพร ติดติด YouTube ครับสมุนไพรถ่ายไม่ได้ครับ
วันนี้ตรงกลางขึ้นมาเร็ว
เราก็จะมานั่งดูนี่นะครับ
ติดซิโซโก้ครับ
น้ำชาของเรานะครับ
สีโรดวางให้ชัยวัฒน์ครับเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน บอลยังคงเป็นของบุรีรัมย์ครับ
ชาของเราครับ
ได้ได้นี่ครับสมุนไพรเรามันเป็นใบมะกรูดนะครับ
มาที่ธีร
อ๋อเราบอกอ๋อใบมะกรูดใช่ไหม นึกว่าสมุนไพรอันนั้นหาไม่ได้นะ
จับบอลแล้วโดน
หมดแล้วนั่นน่ะหมดแล้ว
ชนกับด้านหลังโดยโมฮัมเหม็ดออสมันนะครับ
แต่มาถึงก็ไม่ผิดหรอกแต่คือว่าเราถ่ายลงโซเชียลไม่ได้
จับแล้วทำตัวขวางไม่ดีนะครับ
อืม อันนี้ใส่เกลือสักหน่อยนะครับเกลือ
วันนี้ตรงกลางของบุรีรัมย์หายไปครับ
เชฟเรารังสรรค์เมนูนะครับโอ้โห
รถลัสปีนะครับวันนี้ไม่มีชื่อนะครับ
ใส่เกลือสักหน่อยอันนี้ดอกเกลือนะครับไม่ใช่เกลือนะครับมัน
อ้าวเนเกบ้า
เออดอก
เป็นดอกเกลือนะครับไม่เค็มครับทำปรุง
ไปแย่งบอลมาจากซัสลักแต่ว่าไม่ทัน
ไม่เค็มนะครับ
อาหารจะพอดีพอดีนะครับ
นะครับบอลมันออกไปก่อนแล้ว
ใช่ครับใช่ พอดีพอดีแซ่บๆเลยนะครับ
อันนี้แป้งนัวเรานะครับตูนได้ซื้อแป้งนัวมาเพิ่มไหมเนี่ย
ดูเลยนะครับ กำลังจะ
เดี๋ยวใส่รสดีเอาแต่แป้งนัวไม่เยอะนะครับเดี๋ยวหัวจะล้าน
ครึ่งครับ
เออ
<laughs> บำรุงเส้นผม
ธีราทรครับ
เออ เดี๋ยวเราต้องหา
เปิดมาจังหวะนี้ อ่ะ
รสดีนะครับเนี่ยเนี่ยครับรสดี
สุภชัยตักฟรีกับ
อ๋อ
นี่อร่อยครับ
โซนี่
แจ๋วครับแจ๋วใส่อะไรก็อร่อยครับ
โซนี่โดนอัด สิไม่ว่าอะไรครับ
กลมกล่อมหอมครับ
บอลที่กิเก้วินาเลสเปิดฉลับ
แซ่บนัว
แล้วธีราทรเก็บได้เจอกับเนเกบ้า
เอาเอาพอดีพอดีเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ
เนเกบ้า โดนไหมหลุดมารอเลยครับโอ้โห
แล้วก็ มะขามเปียกนะครับมะขามเปียก
โอ้โหเจอ
ดองอย่างไงเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่หน่อไม้ครับ
อ๋อ
สงสัยจะกินไม่ได้แล้วนะครับ
หน่อไม้
ไม่จบเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีเหลืองสอง
หน่อไม้เน่าไปแล้วครับ
โอ้ไปไปนะครับไม่ยอมรับ
คนทำฝีมือไม่มีนะครับน่าจะเน่าแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้
เริ่มจะเป็น
เริ่มต้นสังกัดใหม่
กระปูดกระปีดออกมาแล้วนะครับ
<laughs> แล้วจะตกลา